สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกเพลงยุทธกันต่อนะครับ ในเรื่องของ Component แต่ว่าใน Component ของในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งหน้าตาของตัว Component ให้มันดูดีขึ้นนะครับ จะทำอย่างไรนะครับ มันก็คือต้องใช้ตัว CSS เข้ามาช่วยในการตกแต่งนั่นเอง เอ่อซึ่งในคลิปที่ผ่านมานะครับ เราได้เติม Component ที่ชื่อว่า Item นะครับ ลงไปในตัว Component ที่ชื่อว่า Trend ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ตัว Inspect เข้าไปตรวจสอบ เราก็จะเห็นได้ชัดนะครับ ให้มาที่ Component นะครับ เห็นได้ชัดว่าใน Component Trend ตัวนี้มีตัว Item อยู่ข้างในนะครับ อยู่ สี่ ตัวในในตอนนี้นะครับ ซึ่งการแสดงผลของ Item ตัวนี้ก็จะเป็นในลักษณะของ list ซึ่งดูตามที่เห็นตรงนี้ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใช้ตัว CSS นะครับ ในการที่จะตกแต่งตัวหน้าตาตัวนี้กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนเปิดไปที่ตัว Component ที่ชื่อว่า Trend เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เรามีตัว list อยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปสร้าง CSS เพื่อที่จะมาควบคุมการทำงานของตัว ยู แอล ตัวนี้หรือตัว list ตัวนี้ให้ดูดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างตัว class CSS นะครับ เอาตั้งชื่อเป็น item list แล้วกันนะครับ สร้าง class name เป็นเป็น item list นะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยไปเพิ่ม class name item list ในตัว mystyle dot css ตัวนี้นะครับ ก็คือในไฟล์ mystyle dot css ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาเพิ่มตัวตัว class นะครับที่ชื่อว่า item list จากนั้นก็เพิ่มตัว attribute ต่างๆนะครับ ผมก็ให้เป็น list style type ให้เป็น none ก็คือผมจะพยายามเอาตัวตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราลองเซฟดูนะ โอเคนะหายไปแล้วนะครับ ตัวนี้หายไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ใส่ padding นะครับ padding เอาเป็นศูนย์แล้วก็ให้แต่ละ item ตัวนี้นะครับ มีมีระยะห่างก็คือ margin ในที่นี้ก็ให้เป็น margin bottom แล้วกันนะครับ คือในด้านล่างเนี่ยอยากจะให้ห่างสัก สี่สิบพิกเซลครับแต่แต่ตอนนี้นะครับสีของมันยังเป็นสีที่เป็นสีเดียวกับพื้นหลัง เดี๋ยวเรามาเพิ่มนะครับรายละเอียดในส่วนที่เป็นของ แอล ไอ นะครับ ตอนนี้เนี่ยที่เรากำลังทำอยู่ก็คืออยู่ในตัวแท็กที่ชื่อว่า ul นะครับ ทีนี้แท็กที่เป็น li ก็คือแท็กที่อยู่ในตัว component item นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปส่องในตัว component item กันนิดหนึ่งนี่ไงครับ component item ก็จะมี li อยู่ข้างในครับ เพราะนั้นในตัว my style dot C S S เดี๋ยวเราจะสร้างคลาสซึ่งเป็นคลาสที่คลุมตัว item list แล้วก็ li ขึ้นมาอีกสักหนึ่งคลาสนะครับ ก็ให้ set background ตัวนี้ก็ให้เป็นออกเป็นออกเป็นโทนให้เป็นโทนสีขาวแล้วกัน background ของเราก็จะเป็นโทนสีขาวลักษณะนี้นะครับ ของแต่ละ item จากนั้นเดี๋ยวเราก็ใส่ padding ให้เป็นสัก สิบห้า พิกเซล แล้วก็ใส่ shadow ครับใส่ shadow ไปให้นิดหนึ่งจะได้เห็นเป็นเด่นชัดนะครับ ก็ให้เป็นสักหนึ่งพิกเซลสามพิกเซลนะครับ แล้วก็ใช้ตัว อาร์ จี บี เอ เป็น ศูนย์ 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 แล้วก็ตัว alpha ให้เป็นสัก ศูนย์จุดหนึ่งสองโอเคลองเซฟดูก่อนนะครับโอเคเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ set color เอาเป็นสีออกโทนเทาๆแล้วกัน แล้วก็ display เดี๋ยวจะ set display ให้เป็น flex นะครับ เพื่อที่ได้จัดรูปแบบเป็น justify ได้ ตอนนี้ให้เลือก space เป็น between นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ตัวตัว pen กับตัวเลข สิบ ตัวนี้ครับ อยู่กันคนละฟากชิดซ้ายชิดชิดซ้ายชิดขวา แล้วก็ set margin นะครับ margin ของบล็อกตัวนี้สัก สิบ px แล้วกัน โอเค ก็เซฟนะครับ ก็รู้สึกว่าจะดูดีขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวนะครับ ขอเช็คก่อนเพราะว่าตัว book มันไม่ มันไม่เป็น between ครับ กด refresh ก็ยังไม่เป็น space between นะครับ ตอนนี้เรากำหนด display ให้เป็น space between เดี๋ยวเราเข้าไปสืบดูในตัว inspect ดูนะครับ ว่าทำไมถึงไม่เป็น space between ก็เข้าไปในตัวแอป ของเราจะอยู่ในตัว trend ตัว trend ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูในตัว li ตอนนี้ตัว li ของเรานะครับ ก็เป็น space between แล้ว แต่เข้าไปดูข้างใน book อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าตัว การแสดงผลที่เป็น heading สาม นะครับ มันมี display เป็นบล็อก มันก็เลย apply ตัวบล็อกไปแทนตัว space between ที่เรากำหนดไว้ในชั้นนอก โอเค เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนดู เราก็กลับมาที่ตัว item ครับ เมื่อกี้เราเข้าไปดูใน item นะครับ ผมก็จะเอาตัว heading สาม ออกไปนะครับ ลบออก กด save อีกทีหนึ่ง กด refresh นะครับ ก็ยังไม่เป็น space between นะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ตัว span ลงไป แล้วก็เอา price มาใส่ใน span กด save อ่ะโอเค ได้แล้วนะครับ ก็จะมี space between ก็คือตัว ข้อความแรกอยู่ทางด้านซ้ายข้อความ หลังอยู่ทางด้านขวามือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะเป็นตัวหน้าตาของตัว component ที่ดูดีขึ้นนะครับลักษณะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็มาตกแต่งตัว component item นะครับ ที่อยู่ใน trend นะครับ โดยใส่ตัว CSS เข้าไปนะครับ โดยเราไปสร้าง CSS ที่ชื่อว่า item list นะครับ ก็ไปสร้างคลาสที่ชื่อว่า item list ขึ้นมานะครับ จากนั้นครับก็ไปสร้างคลาสอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นคลาสที่จะเอาไป apply ให้กับตัว tag li ซึ่งถูกครอบด้วยตัว item list อีกทีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัว tag li ที่อยู่ใน item ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัว li ที่อยู่ใน item เนี่ยมันถูกครอบด้วย item list ตัวนี้นะครับ li ที่อยู่ใน item ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ